สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกคุณนายตื่นสายสีแดงสดค่ะ สดแล้วก็สวยมากๆ ดูสิ ชนิดนี้นะคะ ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยๆ ฟูๆ แบบนี้เรามีแบ่งขายนะคะ 25 กิ่งราคา 100 บาทรวมค่าส่งค่ะ รับไปแล้วก็เอาไปปักชำลงดินได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่แบบนี้เลย สั่งซื้อโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 08140071 นะคะ ส่งได้ทั่วไทยเลยค่ะ คุณนายตื่นสายที่บ้านเรามีเป็นร้อยสีนะคะ ซื้อแบบร้อยสีคละสี 300 กิ่ง เราตัดให้สีละ 3 กิ่งค่ะ ราคา 750 บาทรวมค่าส่งนะคะ หรือถ้าสนใจเลือกดอกสีดอกคุณนายตื่นสายนะคะ สีอื่นๆก็ทักกันเข้ามาที่ Line แอด YUNG ค่ะนะคะ หรือติดตามที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ ทักกันเข้ามาขอเมนูขอแคตตาล็อกได้เลย เดี๋ยวเราส่งให้เลือกค่ะ เลือกสีเองเราตัดขั้นต่ำสีละ 10 กิ่งราคาแค่ 20 บาทเท่านั้นนะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย